สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมมาวิเคราะห์กันก่อนพรีวิวก่อนเกมนะครับผมเป็นคู่ใหญ่ของค่ำคืนนี้นะครับฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมแข่งแบบไม่มีคนดูนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ การบรรจบพบเจอกันระหว่างจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงนั่นเองนะครับผมคู่บิ๊กแมตช์เลยทีเดียว bayern munich นะครับเจอกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นั่นเองนะครับผมก็มาวิเคราะห์กันหน่อยนะว่าผมจะวิเคราะห์ผมจะดูตามสถิติกันนิดหนึ่งนะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็มาด้วยทัศนะผมนะอันนี้ผมไม่ได้ชี้นำเรื่องการพนันนะอันนี้เรามาวิเคราะห์กันขำๆนะว่าผลการแข่งขันจะเป็นอะไรยังไงนะคู่คืนนี้นะประมาณแข่งประมาณ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งนะครับช่องที่ถ่ายทอดสดคือ Fox Sports HD นั่นเองนะครับผม ถ่ายทอดสดก็ไปหาลิงก์หาอะไรกันดูเอาเองเนาะก็มาเริ่มด้วยนะมาดูในส่วนของ detail กันหน่อยนะฝั่งของ borussia dortmund นะครับผมก็ผลงานนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะบุกไปชนะล่าสุดก็บุกไปชนะบุกไป 2-0 นะแล้วก็เก็บชัยชนะนะครับ5 นัดติดต่อกันนะ5นัดติดต่อกันแล้วนะครับสภาพทีมล่าสุดณตอนนี้นะของดอร์ทมุนด์นะก็ไม่สามารถใช้งานมาโครอยนะครับเรียกความฟิตอยู่นั่นเองนะแล้วลิโคชูนะครับกล้ามเนื้อมีอาการ มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อแล้วก็ดานฮักเซล ซากาดูนะครับผมกำลังเรียกความฟิตนะแต่จะได้นะครับอักเซลวิเซลนะครับผมฟิตกลับมาอีกครั้งนะครับผมคาดว่าลูเซียงฟา นะครับจะวางระบบ 3-4-3 นั่นเองครับโรมันเบอร์กี้นะครับเป็นผู้รักษาประตูแนวรับ คาดว่านะจะใช้3 ประสานนะครับผมเป็นลูคัส พิสเชกนะครับแล้วก็มัสฮุมโมนะครับมัสฮุมโมนะครับแล้วก็มานูเอล อาคานจีนั่นเองนะครับแดนกลางประกอบไปด้วยนะ อัสลาฟ ฮาคิมีแล้วก็มามุสดาอุสนะครับและ เอมเรชานแล้วก็ และตามมาด้วยลาฟาเอลเกเรโรนะครับเป็น4ตัวกลาง4ตัวแล้วก็ขณะที่3ตัวหน้านะก็เป็นยูเลียนบลันต์นะครับแล้วก็ เจดอนซานโชนะครับแล้ว ทำเกมรุกสนับสนุนกับเออร์ลิงฮา ลานนั่นเองครับเออร์ลิงฮาลานก็ช่วงนี้ฟอร์มฮอตฮิตเนาะ แล้วก็ทางฝั่ง bayern munich นะครับก็ฟอร์มก็ไม่แพ้กันนะ ฟอร์มร้อนแรงนะครับฟอร์มช่วงนี้ก็ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผม เกมล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มครับ ไฮทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป5-2นะครับเป็นการคว้าชัยชนะ5นัดติดต่อกันเช่นเดียวกันนะในลีกเนาะ ความพร้อมล่าสุดนะครับก็ นิคลาส ชูเล่นะครับผมก็มีอาการเจ็บที่เข่าเนาะโกรองตังนะโกรองแตงนะก็โลซิโซนะครับก็เจ็บที่เข่าเจ็บที่ข้อเท้าฟิลิปเป้คูตินโญ่ก็มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าแล้วก็เตียโก้อัลกันตาร่านะครับก็มีอาการบาดเจ็บนะครับเจ็บกันทั้งหมดเลยเนาะ คาดว่าฮันซี่ฟลิกนะครับก็จะวางระบบ 4-1-4-1 นะครับมานูเอล นอยเออร์เป็นผู้รักษาประตูเฝ้าเสากองหลังก็จะใช้นะครับเบนชาแมงปาว่านะครับแล้วก็เยโรมบัวเต็งเนาะ ดาวิดอาราบาแล้วก็อันฟอนโซเดวิส แล้วก็โดยมีเนาะโยชัว คิมมิชนะครับคอยตัดเกมนะครับแล้วส่วนคิงเล่โกมันแล้วก็โทมัสมุลเลอร์ เลออนโกเรตกานะครับผมแล้วตามมาด้วยอีวานเปริซิสนะครับก็จะทำเกมสนับสนุนในแนวรุกนั่นเองในแดนหน้านะเป็นตัวเก่งแล้วมีตัวเก่งเป็นหน้าเป้านะครับหน้าเป้าหน้าเป้าเป็นเลวาน โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั่นเองนะครับโอ้ในเกมนี้เราเห็นบ่อยกันเลยทีเดียวนะมาดูสถิติ ย้อนหลัง 5 นัดล่าสุดของแต่ละทีมแล้วก็ head to head ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะท่านผู้ชมครับนะตามมาดูเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ก่อนนะก็5นัดล่าสุด5นัดล่าสุดถ้ารวมแล้วอะถ้าไม่นับ ถ้านับในส่วนของแชมเปี้ยนส์ลีกนะที่ไป บุกไปแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะเอาก็ 2-0 นะครับก็5นัดล่าสุด ที่ฟอร์มของดอร์ทมุนด์ก็คือ ชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 ครับแพ้นี่คือไปแพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะก็ดอร์ทมุนด์ก็เปิดบ้านชนะไฟบวก 1-0 นะครับ บุกไปชนะ ไม่เช่นกัตบักนะครับ1-2 แล้วก็ไปแพ้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะ 2-0 แล้วก็ เปิดบ้านเจอชาลเก้ 04 ก็ชนะไป 4-0 แล้วก็ล่าสุดก็ชนะบุกไปชนะโวฟบวกไป 0-2 นั่นเองนะครับส่วน bayern munich อันนี้ชนะรวด ในลีกเลยทีเดียวนะครับผมก็ฮอฟเฟนไฮบุกไปถล่มฮอฟเฟนไฮไป 0-6 นะครับแล้วก็บุกไปชนะชาลเก้ไป 0-1 แล้วก็เปิดบ้านเจออัลส์บวกชนะไป 2-0 นะครับแล้วก็บุกไป ยิงยูเนียนเบอร์ลินนะครับ 0-2 นะครับผมแล้วก็ล่าสุดก็เปิดบ้านนะครับเจอ เฮท่าแฟรงก์เฟิร์ตเนาะถล่มไป5-2 นะครับผมณตอนนี้ บาเยิร์น มิวนิกนะครับนำไปจ่าฝูงมี 61 แต้มนะส่วนดอร์ทมุนด์นะครับมี 57 แต้มนะครับตามหลัง บาเยิร์น มิวนิกอยู่ 4 แต้มนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับมาดูในส่วนของ Head to Head ก่อน Head to Head เจอกัน Head to Head เจอกันเดี๋ยวนะ Head to Head เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะ 1 2 3 4 5 นะโอเค 5 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับผมก็ เป็นสถิติ bayern munich เหนือกว่านิดนึงนะครับเหนือกว่านิดนึงก็ไม่มีเสมอกันเลยนะคือจะมีแค่ชนะกับแพ้เท่านั้นครับ ฟุตบอลเยอรมันมันจะเป็นอย่างนี้ครับฟุตบอลเยอรมันส่วนใหญ่ผมดูแล้วมันเน้นยิงประตูไงเน้นถลุงกันเยอะๆยิงถลุงกันเยอะเยอะมากนะ ท่านจะค่อนไปทางถ้าไม่แพ้ก็ชนะไปเลยอ่ะมันจะไม่มีแบบว่าเหมือนฟุตบอลอังกฤษที่แบบว่าโอ้โหแม่งเคี่ยวกันไปเคี่ยวกันมาเสมอกันอะไรเงี้ยบางทีก็ทำอะไรกันไม่ได้ 1-1 2-2 เนี่ยพลิกไปพลิกมาอะไรเงี้ยแต่เนี่ยเวลาชนะก็โอ้โหแม่งชนะเป็นกอบเป็นกำอ่ะชนะเยอะหลักส่วนใหญ่เลขหลัก0 5 2 6 0 2 0 3 0อะไรอย่างเงี้ยไปเลยนะครับผมจะไม่แบบว่ามันจะห่างกันพอสมควรมันจะมีบางนัดที่แบบว่าสูสีสูสีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีน้อยนะแต่ทุกนัดบุนเดสลีกานี่ไม่ผิดหวังเรื่องประตูครับคือมียิงสกอร์สูงผมมองว่านะแม่งเดี๋ยวอันนี้เราไม่ได้ชักนำเรื่องการพนันนะหมายถึงว่าสกอร์มันเยอะมันยิงกันเยอะมันยิงกันเยอะนั่นเองผมว่าอาจจะเน้นเกมรุกมากกว่าเกมรุกซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับ 1 2 3 4 5เมื่อปี 2018 เปิดบ้านนะ bayern munich เปิดบ้านถล่มดอร์ทมุนด์ไป 6-0 นะครับแล้วก็เดือน 11 ปี 2018 นะครับดอร์ทมุนด์เปิดบ้านนะครับเฉือนเอาชนะ bayern munich ไป 3-2 นะครับผมแล้วก็ปี 2019 เมษาปี 2019 ก็ bayern munich ก็ถล่มดอร์ทมุนด์ไป 5-0 เลยนะแล้วก็ กลับมาเล่นเดือน 8 นะครับเดือน 8 ปี 2019 ก็ดอร์ทมุนด์ก็บุกก็เปิดบ้านชนะ บาเยิร์น มิวนิกไป 2-0 นะครับแล้วก็ล่าสุดก็ บาเยิร์น มิวนิกนะครับเปิดบ้านเดือน 11 นะปี 2019 ก็บาเยิร์น มิวนิกก็ถล่มดอร์ทมุนด์ไป 4-0 เนี่ยเห็นไหมครับสกอร์มันจะสูงมากเลยสกอร์มันจะยิงกันเยอะมากนะครับผม 5-0 4-0 6-0 อะไรเงี้ย จะเยอะเยอะพอสมควรนะครับดอร์ทมุนด์กับ bayern munich อ่ะมาถึงการวิเคราะห์นานาทัศนะผมดูจากสถิติอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าสถิติ bayern munich อ่ะก็ยังดูมีภาษีดีกว่านะ มีภาษีดีกว่านะครับแต่ในเงื่อนไขของการไปเล่น บุกไปเยือนดอร์ทมุนด์เนาะแต่ฟุตบอลไม่มีคนดูอ่ะมันไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่อ่ะนะไม่ค่อยกดดันผมเชื่อว่า bayern munich จะบุกไปทุบดอร์ทมุนด์ได้นะไปทุบดอร์ทมุนด์ได้นะครับก็อาจจะชนะแบบว่าคู่ขี้สูสีเฉือนๆหน่อยแต่มีสกอร์ยิงกันแน่นอนยิงกันแน่นอนนะ อ่ะตามวิเคราะห์ถ้าวิเคราะห์ตามบริบทของ ฟอร์ม head to head 5 นัดล่าสุดของแต่ละทีมอะไรอย่างเงี้ยนะก็บาเยิร์น มิวนิกก็ดูมีภาษีเหนือกว่านะครับก็จะเฉือนชนะหรือว่าอาจจะยิงห่าง1ลูก2ลูกอะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ